สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับช่อง Star Comment นะครับ วันนี้ซึ่งมีวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนกรังด์ปรีซ์ 2022 ซึ่งจะมี4ชาติเข้าร่วมได้แก่ เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และประเทศไทยเจ้าภาพนะครับ วอลเลย์บอลหญิงไทยนั้นลงสนามนัดที่ 2 สาวไทยนั้นจะพบกับ วอลเลย์บอลหญิงอินโดนีเซียนะครับ สำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทย และวอลเลย์บอลหญิงอินโดนีเซียนั้น ทีมชาติไทยนัดแรกชนะฟิลิปปินส์ไป 3-0 เซต ส่วนทีมอินโดนีเซียนั้นพ่ายต่อเวียดนามไป 3-0 เซตเหมือนกันนะครับ สำหรับผลการแข่งขัน ในเกมวันนี้นั้นวอลเลย์บอลหญิงไทยนั้นเอาชนะวอลเลย์บอลหญิงอินโดนีเซียไปได้ 3-0 เซตรวดเลยนะครับ 22-25 18-25 และ 13-25 นะครับ เป็นการชนะ 2 นัดรวดของวอลเลย์บอลหญิงไทย ส่วนทีมอินโดนีเซียนั้น พ่ายทั้ง 2 นัดรวดเลยนะครับ ทำให้หลังจบเกมในนัดนี้นั้นได้มีความคิดเห็นแฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียได้มีความสนใจอยู่บ้างนะครับ เรามาลองฟังความเห็นกันครับ เริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลอินโดนะครับ คอมเมนต์อินโดนีเซียคอมเมนต์แรก ใครจะชนะ ในวันพรุ่งนี้ระหว่าง 2 ทีมไร้ชนะ คอมเมนต์อินโดนีเซียท่านต่อมา เซนเตอร์คนใหม่ของประเทศไทยก็ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียท่านต่อไปนะครับ จงภูมิใจในการต่อสู้ของทุกคน รักษาจิตวิญญาณให้ดีที่สุดเสมอ คอมเมนต์อินโดนีเซียต่อมานะครับ พรุ่งนี้ไม่ต้องดู นี่คือผลลัพธ์ทุกคนรู้ ประเทศไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ คอมเมนต์อินโดนีเซียท่านต่อมานะครับ ไม่ว่า ความแตกต่าง คอมเมนต์อินโดนีเซียต่อมานะครับ ใช่ครับ มันเป็นการแข่งขัน มีแพ้ มีชนะ เป็นเรื่องธรรมดา คอมเมนต์อินโดนีเซียของท่านต่อไปนะครับ ภูมิใจในการต่อสู้จิตวิญญาณ คอมเมนต์อินโดนีเซียของท่านต่อไปนะครับ ทุกเซต 2-3 ลดลงเสมอ คอมเมนต์อินโดนีเซียท่านต่อไปนะครับ ส่วนตัว เกมยังขาดในเรื่องการบล็อก คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ สิ่งสำคัญคือ คุณได้ลอง คุณได้เพิ่มประสบการณ์ เพื่อให้คุณดีขึ้นมาก คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ เศร้า พรุ่งนี้มีกำลังใจขึ้นใหม่ คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ พวกคุณเยี่ยมมาก เชียร์ขึ้นเลย คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ ทีมไม่เลว รักษาสปิริตไว้ คอมเมนต์อินโดนีเซียท่านต่อมานะครับ รักษาจิตวิญญาณทุกคน วันนี้สุดยอด อย่ายอมแพ้ โอเค พรุ่งนี้ทำได้ คอมเมนต์อินโดนีเซียท่านต่อไปนะครับ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ก็ยังภาคภูมิใจกับทีม ภาคภูมิใจของชาวอินโดนีเซีย คอมเมนต์ของคนต่อไปครับ ดูเหมือนว่า เกมวันนี้จะดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้จะดีกว่านี้ คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ เกมที่ดี ภาคภูมิใจ คอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียท่านต่อไปนะครับ level up อีกแล้ว ตื่นเต้น คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ขอบคุณที่พยายามและสู้ คุณคือที่สุด และนี่ก็เป็นคอมเมนต์และความคิดเห็นสุดท้ายของแฟนวอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซียนะครับ ยังไม่ถึงเวลาทีมที่ชนะ อดทนไว้ สิ่งที่สำคัญคือคุณได้พยายาม และก้าวไปข้างหน้า แต่จงรักษาใจไว้ จบไปแล้วครับ กับความคิดเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ และนี่ก็เป็นมุมมองและความคิดเห็นบางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซียนะครับ สำหรับนัดต่อไปของวอลเลย์บอลหญิงไทยนั้น จะพบกับทีมชาติเวียดนาม แข่งขันในวันที่ 11 กันยายน เวลา 18 นาฬิกาตรงนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความคิดเห็นตรงไหนบ้าง ถูกใจตรงไหน ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม และพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อๆไปได้นะครับ สวัสดีครับ